คำรณพารวยด้วยเกษตร
ติดกินอินเตอร์
ดิน อินเตอร์ ตอนขยะอินทรีย์ขยะมีคุณค่าถ้ารู้จักจัดการบริหารดี เทศบาลตำบลสูงเนินนครราชสีมา
นั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึง คิดถึงสาวเมืองยาโม ทางไกล ตั้งหลายกิโล ไปเมืองยาโม ด้วยใจรักแน่
นี่คือขยะที่ถูกกำจัดอย่างถูกระบบตามมาตรฐานสากล สุดท้ายกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีที่เทศบาลตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาทำอยู่ ขยะอินทรีย์เหล่านี้เมื่อกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็ให้ชาวบ้านนำไปปลูกพืชผัก พืชผลของตนเองที่ทำกัน
เป็นยังไงครับปุ๋ยของโรงขยะมาใส่เจริญงอกงามดีไหม
งามดี งามดีจนว่าเด็ดทุกมือนะพุ่งมาทันเลยนะ
แบ่งกันเด้อแบ่งกันอยู่แบ่งกันกินพวกเราต้องช่วยกัน
ค่ะ
เทศบาลตำบลสูงเนินกลายเป็นศูนย์เรียนรู้กลายเป็นจุดดูงานกำจัดขยะที่ครบวงจรไปแล้ว และทำไมเขาทำได้ และเขาได้ทำแล้ว ท่านบอกว่า ยังจะมีเฟสสองต่อไปอีก
ใช่ครับ ทั้งหมดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเพียงแต่เก็บรายละเอียดแล้วก็ เก็บข้อบกพร่องทั้งหมดมาปรับปรุงนะครับ แต่ทั้งสิ้นทั้งมวลเนี่ยนะครับก็ต้องใช้งบประมาณของทางส่วนกลาง เพราะเทศบาลตำบลสูงเนินเราสู้มา สาม ปีนี้ ก็งบในของเทศบาลก็ล่อยหลอแล้วครับ
ทำไมกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจึงให้งบประมาณไปประมาณ สามร้อย ล้านบาท เพื่อตั้งโรงกำจัดขยะ ทั้งเขตเทศบาลและรวมไปถึงทั้งอำเภอสูงเนิน คำตอบคือเพราะความเป็นเอกภาพระหว่างชาวบ้านกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าใจตรงกันนั่นเอง
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าส่วนกลางก็จะเห็นความสำคัญนะครับ เพราะเราและพี่น้องประชาชนของเราต้องการที่จะเป็นต้นแบบนะครับ เพื่อที่จะให้เทคโนโลยีนี้แพร่กระจายและทุกคนเห็นจริงว่าทำได้นะครับ และเป็นประโยชน์จริงๆครับ
ประชาพิจารณ์เสร็จก็ทำตามประชาพิจารณ์คือ ขยะที่มาทิ้งจะต้องไม่ให้เกิดความน่าขยะแขยงส่งกลิ่นเหม็นเมื่อจะเหม็นเขาก็เอาน้ำยาชีวภาพมาฉีดขจัดกลิ่น ขยะกับชุมชนจึงอยู่กันได้ดีแล้วทำไม กระทรวงนี้จึงเอางบมาให้อปทแห่งนี้ ถึงจำนวนเท่านี้แล้วอปทที่อื่นอีกมากมายเขาให้ไหม
เอ่ออยู่ที่ความตั้งใจของ ผู้บริหารนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
อ๋อ
อย่างที่ว่าครับว่าเวลาทำประชาพิจารณ์หรือประชาคมเนี่ยต้องเห็นพ้องต้องกันแล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันที่ไหนมีความพร้อมที่นั่นก็จะได้ก่อน
ไม่เสียเที่ยวไม่เสียแรงเสียเหลี่ยมลูกกำนันที่ได้ไปดูงานถึงต่างประเทศ
ได้ไปศึกษาดูงานกับท่านนายกที่เดนมาร์กก็ไปเลือกเอาเทคโนโลยีที่ง่ายที่สุดสำหรับนิสัยคนไทย นิสัยคนไทยคือไม่ค่อยจะ ยีระกับสิ่งทั้งหลาย คือทิ้งได้ทุกอย่าง เราก็เอานิสัยว่าทิ้งได้ทุกอย่างมา เราก็จะจัดการให้
ทำอะไรแบบรัฐหรือแบบราชการคือครึ่งครึ่งกลางกลางๆอันนี้ตำหนินะเพราะส่วนควบของการกำจัดขยะที่ได้ก็คือแก๊ส แก๊สนี้แทนที่จะนำกลับมาเป็นพลังงานให้ชาวบ้านใช้ ในครัวเรือนหรืออุตสาหกรรมแต่กฎหมายกลับห้ามดังนั้นจึงต้องเอาแก๊สนี้ไปเผาทิ้งอ้าวเอ้ยหัวใจของมันคืออะไรครับที่จะทำให้ขยะเนี่ยมันแยกย่อยออกมาจนกระทั่งเป็นปุ๋ยได้
คือหัวใจของการกำจัดขยะเนี่ยอยู่ที่ความเข้าใจนะครับแล้วก็ต้องดูในขยะเนี่ยมันมีสามส่วนใหญ่ๆเท่านั้นเองนะครับก็มีอินทรีย์มีขยะพลังงานแล้วก็ขยะที่กำจัดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ชัดเจนว่าอะไรเป็นเป้าหมายที่เราจะต้องทำก่อน
ขณะเดียวกันขยะส่วนใหญ่อีกอย่างก็คือพลาสติก ที่สามารถนำกลับมากลั่นเป็นน้ำมันใช้กับรถยนต์ในชุมชนได้ดี กฎหมายก็ห้ามอีกอ้าวเอ้ย
ขยะอินทรีย์เมื่อมีเยอะเหม็นอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านรับไม่ได้ก็ต้องจัดการตรงนี้ก่อน พลาสติกจะเป็นส่วนที่เหลือจากการจัดการขยะอินทรีย์ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นเงินเป็นรายได้ที่จะกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป้าต่อไปที่ต้องทำให้ได้เพื่อความมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับส่วนขยะที่กำจัดไม่ได้เราก็ต้องมีวิธีที่จะเก็บรวบรวมนะครับและนำไปใช้ประโยชน์อื่น
พลังงานที่ได้มาฟรีๆจากการกำจัดขยะแต่รัฐห้ามเอาไปทำอะไรนี่คือรัฐไทยที่ไม่ยอมมองถึงพลังงานมหาศาลจากขยะนะจะบอกให้แต่กลับทิ้งไปอย่างเปล่าประโยชน์ ป้าอยู่ตรงนี้มากี่ปี
สามสิบปีค่ะ
อยู่ก่อนที่จะเกิดบ่อขยะแห่งนี้เทศบาลอยากจะได้พื้นที่ตรงนี้เอามาทำบ่อขยะเนี่ยเราประท้วงไหม
ค่ะ ไม่ประท้วงค่ะ เพราะเราประชาคมกัน ท่านก็สัญญาบอกว่าจะทำให้มันดีที่สุด ถ้าเหม็นก็บ่นค่ะ ตอนแรกมันยังไม่เข้าที่เข้าทางก็เหม็นเนาะ แต่ทีนี้ไม่เหม็นแล้วค่ะ ดีมากๆเลย
สิ่งแวดล้อมเราต้องถนอมกันนาน้องพี่ชีวิตจะดี สิ่งแวดล้อมนี้ต้องดีด้วยนะ เออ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 เอ สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ท้องถิ่นทำได้สุดยอดแล้วแต่ส่วนบนไม่ยอมต่อยอดอย่างนี้ก็จอดจะเดินต่อได้ยังไง I will tell you เห็นชัดเจนนะครับว่าทิ้งขยะที่เมืองไทยเนี่ยมันไปไกลถึงเวียดนามถ้าเวียดนามทิ้ง มันก็มาถึงเมืองไทย เพราะว่าโลกนี้มีแผ่นดินหนึ่งส่วนแต่น้ำสามส่วนวันนี้ขยะลอยเป็นแพในทะเลถ้าเราไม่ช่วยกัน
เด็กๆ อยากเห็นบ้านเราสะอาดไหมคะ
อยากค่ะ
อ่า
ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน มองเพลินเพลินดังเนินเนื้อนาง รถทัวร์แล้ว
คำรณหว่างหวังศรีช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด ชมเชยท้องถิ่นที่คิดการก้าวหน้าแต่ว่ารัฐมัวแต่เงื้อง่าไม่กล้าฟันแล้วมันจะไปยังไงสูงเนินนครราชสีมาปรินปริน
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
แม่สาวระยองเนื้อทองช่างงามโสภาได้
ทุเรียนครับทุเรียนทุเรียนทั่วไทยรวมอยู่แล้วที่นี่ไงที่เดียวทุเรียนดังจังหวัดไหนๆอยู่ที่หมดท่านต้องการกินสั่งได้เลยจ้าน้องนิดระยอง
มีทุกจังหวัดจ้ะ
อุตรดิตถ์มี
มี
หัวหินมี
มีพิษณุโลกมี อุตรดิตถ์มี
อ่า
บุรีรัมย์ศรีสะเกษ
อ่า สุรินทร์
สุรินทร์
โคราช
โคราชมี เขาใหญ่มี มีทุกจังหวัดสามารถสั่งได้
ระยองจันทราดมี
ใช่
Delivery สั่งแล้วส่งให้ถึงที่เลยเบอร์นี้จ้า
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
ตาคมผมยาวผิวเนียนดุจดังทุเรียนหมอนทองแม่สาวน้ำเค็มหัวใจไม่เค็มใช่ไหมว่างหรือเปล่าห้องใจ หรือใครเขาเป็นเจ้าของ หากไม่